พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ
สวัสดีครับผมทีมดร.กิติศักดิ์เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความ วันนี้จะมาแชร์นะครับ keyword กฎหมายเกี่ยวกับ รถหายของหายในโรงแรมโรงแรมต้องรับผิดชอบหรือไม่นะครับ แน่นอนครับการเข้าพักโรงแรมนะครับ หากมีกรณีที่นะครับสัมภาระทรัพย์สินหรือรถยนต์ของผู้เข้าพักนะครับ เกิดสูญหายนะฮะกรณีนี้นะฮะทางโรงแรมจะต้อง รับผิดชอบหรือไม่นะครับ หรือนะครับการที่โรงแรมเนี่ยมีข้อความจำกัดความรับผิดนะฮะประกาศอยู่ภายในห้องว่านะครับ จะไม่รับผิดเท่านั้นเท่านี้นะฮะ ข้อจำกัดความรับผิดนั้นจะมีผลบังคับใช้ตามกฎหมายได้หรือไม่นะครับ กรณีดังกล่าวนะครับ สามารถพิจารณาได้จากประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 674 ก็คือ เจ้าสำนักโรงแรมหรือ hotel หรือสถานที่อื่นในทำนองเช่นว่านั้น จะต้องรับผิด เพื่อความสูญหายหรือบุบสลายอย่างใดๆ อันเกิดแก่ทรัพย์สินซึ่งคนเดินทางหรือแขกอาศัย นั่นก็คือนะครับ โดยหลักแล้วนะครับโรงแรมก็คือจะต้องรับผิดชอบนะครับ ทั้งนี้นะครับ หากทรัพย์สินนะฮะเป็นทรัพย์สินมีค่านะครับ ก็สามารถพิจารณาได้จากนะครับมาตรา 675 วรรค 2นะครับ ที่ว่านะครับ ความผิดนี้ถ้าเกี่ยวด้วยเงินทองตราธนบัตรตั๋วเงินพันธบัตรใบหุ้นใบหุ้นกู้ อัญมณีหรือของมีค่าอื่น ให้จำกัดไว้เพียง 5,000 บาท เว้นแต่จะได้ฝากของมีค่าเช่นนี้ ไว้แก่เจ้าสำนักและได้บอกราคาแห่งของนั้นชัดเจน ครับผม ชัดเจนนะครับ ก็คือถ้าของมีค่านะครับจำกัด 5,000 บาทนะครับ ส่วนกรณีที่นะครับทางโรงแรมมีข้อจำกัดรับผิดนะครับ ปิดเป็นป้ายประกาศไว้นะครับเมื่อดูจากมาตรา 677 ที่ว่านะครับ ถ้ามีคำแจ้งความปิดไว้ในโรงแรมนะครับ หรือสถานที่อื่นในทำนองเช่นว่านี้นะครับ เป็นข้อความยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดของเจ้าสำนักไซต์ ท่านว่าความนั้นเป็นโมฆะนะครับ เว้นแต่นะครับก็คือแขกนะครับจะได้ตกลงโดยชัดแจ้ง ในการยกเว้นหรือจำกัดความรับผิดดังว่านั้นนะฮะ นั่นหมายความว่านะครับ ข้อความจำกัดความรับผิดดังกล่าวนะครับก็คือไม่มีผลบังคับใช้นะครับ ครับผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับหากท่านไม่รับความเป็นธรรมและยากจนท่านก็ไม่ต้องเสียกำลังใจนะครับ ทางสภาทนายความของพวกเราช่วยเหลือท่านให้ฟรีท่านสบายใจได้ครับ ขอบคุณที่ท่านไลค์ขอบคุณที่ท่านแชร์ต่อ ขอบคุณที่ท่านบอกต่อและขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมทีมดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายวิถีพุทธและทีมทนายความสวัสดีครับ